不枉此生。
ท่านเจ้ากรมรับของขวัญนะ โชคหรือเปล่า เฮ้ยจะลากข้าออกมาทำไม
หอพิรุณพรหมมีกฎเกณฑ์และไม่เคยคบค้ากับผู้มีอำนาจในราชสำนัก แต่ท่านกำชับเรื่องนี้ไว้ก่อนตายเมื่อกี้ที่ว่ายาก ก็ยากที่ตรงนี้ละ
เขาจับตัวหวังเสี่ยวสือไปโฉเฟยข่มขู่ศิษย์พี่ แถมส่งประทัดมาจุดในงานศพอีก มันหยามกันเกินไป ข้าทนไม่ไหวแล้ว
นี่พอเถอะ กรมยุติธรรมไม่รู้กฎไม่ได้แปลว่าเจ้าไม่รู้ด้วย ฐานะอย่างเจ้าเนี่ยทำซีซัวไม่ได้นะ
ได้ข้าจะทำตามกฎ
นางทำตามกฎเป็นด้วยเหรอ ก่อเรื่องอีกแล้วมั้ง
แวะมาดูก่อนได้
ยังไม่หมดนะยังไม่เก็บร้านอีก
ขายจังนะ
แวะแวะสักหน่อยก็ยังดี
ชีวิตต้องสู้
ไม่ได้สักบาท
หยุด
ขอแวะดู
เอาไว้นี่แหละ
ขอรับคุณหนู
หยุด ทำอะไร ผู้ที่อยู่ในเกี้ยวคือเจ้ากรมยุติธรรมกล้าขวางทางเลย
ข้ามาหาท่านเจ้ากรมนั่นแหละเขาส่งของขวัญไปหอพิรุณพรหมข้าเลยมาส่งตอบแทน
แต่เท้านำมาส่งของขวัญขอรับ
เฮ้ย
ท่านเจ้ากรมรับของขวัญนะ โชคหรือเปล่า ปีใหม่แล้ว
ไม่ชอบของขวัญแบบนี้โอ้ย
อะไร
เป็นขุนนางมาตั้งนาน เพิ่งมีคนกล้าระเบิดเกี้ยวของข้ากลางถนนคุณหนูใหญ่เวินอายุอย่างน้อยแต่มากฝีมือ
ไม่รู้จักรักษามารยาทเหรอ ลุงซูเพิ่งเสียแต่ให้ประทัดค่ายดอกไม้ไฟตอบแทนก็เจ้ากันนะ
ยิ่งพยองนัก ไม่กลัวข้าจับหรือไง
แล้วจะรออะไรล่ะจับข้าเข้าคุกเลยสิ ลมหนาวกลางคืนมันพัดแรงมานั่งเป็นเพื่อนข้า ข้ายังเด็กอยู่หนาวก็ไม่เป็นไรแต่อายุขนาดท่านเนี่ย เป็นหวัดไปชดใช้ไม่ไหวนะ
อย่านึกว่าข้าไม่รู้นะว่าเจ้าคิดอะไรคงให้ข้าจับเจ้าเข้าคุกจะได้เจอเพื่อนใช่ไหมล่ะ ข้าไม่จับเจ้าหรอก ยังไงซะ เจ้าก็เป็นลูกรักของลั่วหยางอ๋อง ข้าต้องเห็นแก่บิดาเจ้า คุณหนูใหญ่เวินอายุอย่างน้อยชอบตากลมงั้นตากลมอยู่นี่นะฮะ เดินทางกลับจวน
ครับ